ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Yamaha NMAX 155 ครับก็เป็นตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันนี้เลยนะครับก็วันนี้ติดตั้งครับก็คือมี 3 รายการคือไฟหรี่เลี้ยว 2 in 1 ชุดคู่หน้านะครับก็เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวหลังเป็น LED ครับแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนเป็น LED นะครับ มาดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ <coughs> นะครับส่องป้ายของเดิมจะเป็นหลอดไส้นะครับ นี่เราเปลี่ยนเป็น LED นะครับเป็นสีขาวนะครับ จะส่องแบบนี้เลยนะครับสว่างกว่าเดิมประหยัดไฟมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ครับอีกรายการหนึ่งคือเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวหลังครับเป็น LED ครับ จะประหยัดไฟมากขึ้นแล้วก็สว่างกว่าเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแสงนะครับ ครับให้ดูหลายๆมุมครับว่าสว่างชัดเจนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ที่สำคัญประหยัดไฟมากกว่าเดิมด้วยนะครับ โอเคเรามาดูด้านหน้ากันต่อครับไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้านะครับ ซึ่งของเดิมในตัวไฟเลี้ยวเขาจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับนี่เราทำเป็นวงจรแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ครับจะประหยัดไฟมากขึ้นครับแล้วก็เพิ่ม มิติในการมองเห็นตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ นี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับจะเป็นสีเดียวกับไฟหน้ารถนะครับให้ดูหลายๆมุมครับว่า สว่างชัดเจนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวครับจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับกระพริบเป็นสีส้มนะครับ ให้ดูหลายๆมุมครับว่าสว่างชัดเจนครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ ครับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ไฟผ่าหมากของเดิมที่รถก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้นะครับ All New NMAX ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ